ดราม่าต่อ
ได้
ขอเชิญที่โรงภาพยนตร์เลยนะครับหนังฉายสองทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวดูกันเรื่องนะครับจะไปดูกัน
ได้ได้ ได้ได้
แล้วทนายแก้วจะได้ไหม มาเลย อ้าวพี่แจ๊คค่ะ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับและผู้เกียรติทุกท่านสำหรับท่านใดที่มีบัตรชม
ดราม่าผู้ชายยังไงมันจบไหมคะหลังจาก
ก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่ากระแสมันจะเป็นอะไรยังไงแต่เราพูดนะว่า
ภาพยนตร์นะครับขออนุญาตเรียนเชิญที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ ในเวลา
พอเรามีแสงมาส่องหาทุกคนก็ต้องรู้
สองทุ่มตรงนะภาพยนตร์จะเริ่มฉายแล้วนะครับในเวลาสองทุ่มตรง
และในยุคยุคนี้ด้วยครับมันก็ ก็ไม่ได้มีใครเข้าใจเรานอกจากตัวเราเองหรอกนะ
ภาพยนตร์จะเริ่มฉายแล้วนะครับ ต้องขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่สละเวลานะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
นักข่าวทุกคนก็ต้องรู้มันไม่มีใครเข้าใจเรานอกจากตัวเราเอง แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเถียงไม่ต้องไปนั่งแพร่มไม่ต้องไปนั่งพูดอะไร
ขออนุญาต
อ่าผิดในสายตาใครหรืออาจจะถูกในสายตาใครไม่รู้ แต่เนี่ย ผมคือมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเองไม่ต้องมองผมเป็นคน ดังคนเด่นเซเลบนู่นนี่นะผมไม่ใช่ ผมแค่เด็กทำมาหากินแล้วเขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันก็ตามนั้นแต่แค่ว่า คนเรามันมันมี มันมีนู่นนี่นั่นอะไรกันก็ ก็ขับผมยังพูดคำเดิมผมก็ต้องใช้ชีวิต เราก็ต้องใช้ชีวิต
ยัง
อะไรแบบนี้เหมือนกัน
ยังกดดันหรือเครียดอยู่ไหมพี่แจ๊คเพราะว่าเราก็มาพูดในในส่วนของตัวเองเรียบร้อยหมดแล้ว
ถ้า ก็ถ้าไม่อ่านก็ไม่เครียดไง ก็ยังบอกอะผมว่าผมจะมานั่งพูด เรื่อง ผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้เรื่องผมเยอะมากเลยนะ แล้วผมก็พูดเท่าที่ผมพูดได้แล้วแต่ผม ผมก็ยังพูดเสมอว่าเรื่องของผมมันเป็นเรื่องของคนทั่วไป เลย เลย ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาโหยหาความอบอุ่น ความ perfect จากผมเพราะผมไม่ได้ perfect มาแต่วันแรก จนกระทั่งวันนี้ผมไม่ได้ perfect แค่นั้นเองที่ผมอยากจะบอกแล้วผมก็ไม่อยากพูดอะไร ผมไม่อยากพูดอะไรมากมากด้วย สิ่งที่ เป็นผมอะผมก็เป็นผมนะผมยังเป็นผมเหมือนเดิมผมยังพูดอะไรเหมือนเดิม ยังเป็นเหมือนเดิมไม่ไม่มีอะไร นู่นนี่นั่นทั้งนั้นแต่ก็ว่า ผมแค่ขอให้มัน เราก็ไม่รู้ว่าเวลาเราพูดหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรไปเราจะต้อง ไปนั่งเจออะไรที่เพื่อนๆเรามานั่งบอกเราว่า พี่แจ๊ดไอ้นี่มาพูดมึงอย่างนี้ว่ะไอ้นี่มาพูดอย่างนี้แล้วนี่ผมไม่ได้อ่านแล้วผมไม่อ่านเพราะผมอ่านมันมันลบ บนโลกใบนี้มัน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 ลบมากๆเพราะว่ามันถามว่าอยู่วงการตรงนี้มันต้องพึ่งคน ไหมพึ่ง มันต้องพึ่งอยู่แล้วแต่ถามว่ามันก็ต้อง โอ้โห อย่าพูดดีกว่าเพราะเรารู้รู้กันอยู่อ่ะ รู้รู้กันอยู่ยันชาวบ้านยันยันผมอะทุกคนโดนโดนว่าโดนด่าหมดนะครับขอให้มองผมว่าผมเป็นคนคนหนึ่งแล้วกันนะครับหรือว่าผมพูดอะไร ไม่ชัดเจนหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะผมไม่อยากพูดอะไรมาก มากเกินไปไม่ได้ว่า อยากเอาบาเรียมา มาป้องกันตัวเองว่าอุ๊ยกูกูจะกลัวกูดูไม่ดี ผมเป็นคนไม่เคยดู ไม่เคยกลัวว่าตัวเองจะดูไม่ดีหรอกเพราะผมดูไม่ดีตั้งแต่วันแรกแล้วจนวันเนี้ย แต่บางสิ่งบางอย่างผมก็ต้อง ผมต้องขีดอะไรไว้บ้าง คนอาจจะไม่เคลียร์นะ คนอาจจะไม่รู้ว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก ตัวผมอะ รู้อยู่แก่ใจถึงแม้ใครจะมองผมผิด ผมก็ไม่รู้
อ่า
ใครมองถูกไม่รู้ผมขอพูดคำเดิมแต่ผม
อืม
รู้อยู่แก่ใจผม
ว่าทำอะไรมาอืม
เท่านั้นเท่านั้นเอง
จริง
อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ผมผมคือมนุษย์คนหนึ่งแหละครับ ใช่
จริงๆพี่แจ๊คมีโอกาสได้คุยกับ
ไม่ได้คุยครับ
หลังจากมีข่าว
ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
ค่ะ อ่า
น้องน้องก็ไม่ได้ทักหา
ไม่ได้คุยเขา ไม่พูดละเขาเขาไม่เขาดีเขาไม่อยากให้ผมยุ่งอะเขาก็วัยรุ่นอ่ะนึกออกป่ะ
อ่า อ่า
เขาพยายามอยากให้เรา
ก็พูดมาคำเดิมเขาก็ต้องมีลูกมีเมียแล้ว
อ่า
นู่นนี่นั่นเขาอาจจะไม่ชอบอะไรใน ใน ในสิ่งที่ผมเป็นแล้วก็ไม่อยาก นู่นนี่นั่นตั้งข้อ เงื่อนไขนู่นนี่นั่นทำไมนู่นนี่นั่น
ในชีวิตอ่า มันมีความอึดอัดเกิดขึ้นไหมพี่แจ๊ค
ผม
แบบพอแสงส่องเยอะๆค่ะ
ผมมาอึดอัดอยู่คนเดียว
เออ
เพราะผมทำเพื่อทุกคน
อืม
คนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้
ครับ
สุดท้ายผมจะไปพูดหลุมเดิมนะ
อ่า
สุดท้ายพูดหลุมเดิมนอกจาก นอกจากถ้าผมตายไปทุกอย่างน่าจะจบแต่ผมผมไม่ได้พูดผมดีฟนะผมอยากจะตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกอย่างมันจะจบทุกครอบครัวทุกคนน่ะ ใครที่อยู่ตรงเนี้ยเหมือนผมอะคนรู้อยู่แล้ว
อ่า
พี่พี่แจ๊คครับแล้วอย่างมันมีรายการรายการหนึ่งที่แบบไปเจาะเจาะเรื่องราว
อืม
story ของน้องว่าแบบเอออยู่ที่ไหนแล้วหาเงินยัง
ก็อย่าบอกให้แกถ้าผมไม่พูดอ่ะ
อ่า
ก็อย่าบอกวันที่สัมภาษณ์ผมวันแรกถ้าผมไม่พูดอ่ะ โอ้มึง spoil ลูกดูนี่นั่น มันเรื่องจริงทั้งหมด แล้วผมไม่พูดเพื่อไป นู่นนี่นั่นคนเราอ่ะไม่ต้องไป ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมาก มันมันผมว่ามันไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมากเลย ก็มันเรื่องจริงไงแต่ผมไม่พูดนะ ก็ผมเมื่อตอนนั้นผมไม่มีผมได้คาเฟ่ผมจะเอาเงินจากไหนอ่ะนู่นนี่นั่นผมก็มีพี่พี่สาวผม พี่สาวผมที่ที่เลี้ยงผมอ่ะเขาอยู่ตาราม
อืม
อืม
เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆด้วยเป็นลูกเป็นลูกของพ่อผมลูกของพ่อผมเองแต่คนละแม่
อืม
ครับ
เขาเลี้ยงผมมา มันครอบครัว มันครอบครัวผมก็อุ้มเขาไปอยู่จนเขาอายุสิบเอ็ดเขาออกมาเพราะตอนนั้นผมลำบากผมก็ไม่ได้มี
อืม
นู่นนี่นั่นผมว่า มัน ผมเป็นคนไม่ผมเป็นคนไม่ spoil ใครนะแต่ผมอยากให้ทุกคน ผมเชื่อว่าบางอย่างไม่ต้องพูดหรอก
อืม
สวรรค์มันเห็น ถึงแม้ว่าจะมีคนว่าทำไมไม่พูดด้วยนะ สวรรค์มันเห็นทุกอย่างมันเห็นหมด แค่นั้นเองมัน ก็ตามนั้นใครจะ ไปว่าเขาก็สุดท้ายอ่ะความจริงนะเรื่องความจริง บางอย่างไม่ต้องพูดลองเงียบๆบ้างก็ได้นู่นนี่นะแต่ผมไม่ได้พูดถึงเขานะครับว่าถ้าสุดท้ายมันก็ตามนั้นภาพมันก็เรื่องจริง มันก็เรื่องจริง แต่ก็ถามว่ามันก็คือความ นั่นแหละผมก็คือ ต้อง
แต่ที่ผ่านผ่านที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้เรียกว่า support อะพี่แจ๊คในมุมของเราไหมในในมุมที่คนอื่นไม่รู้ไม่เห็น
ในฐานะ
เออในในฐานะพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่พูดดีกว่า
อ่า
ผมทำหน้าที่พ่อของผมได้ดีสำหรับทุกคนแล้ว ก็อย่างพูดคำเดิมผมว่าจะไม่ดีในสายตาเขาหรือเพื่อนเขาจะมาว่าผมว่าผมเป็นพ่อที่แย่หรือนั่น แล้วแต่ เขาก็ตอนนี้เขาก็ดีของเขามันก็ดีแล้ว
อ่า
ก็ดีแล้ว ก็อย่างบอก ไม่มีอะไร perfect ครับ ผมอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ เดินไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้เห็นลูกผมทุกๆคน
อืม
แต่ผมจำได้ดีว่าคนไหนลูก แค่นั้นแล้วใครที่ เราต้องปล่อยเขาใช้ชีวิตก็ใช้ใครที่ยังอยู่ ก็ต้องใช้ ของผมมาก เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมค่อนข้างไม่ได้มีอะไร perfect ในชีวิตนะผมมีเมียใหม่ผมมีลูกติดคนที่มีลูกติดผมมีผมไม่ได้
อ่า
perfect ผมไม่ได้ perfect แล้วก็ไม่ต้องมาเอาผมมาขึ้นแท่นวางว่า perfect ก็ต้องอธิบายนู่นนี่นั่นอะไร ผมคือไอ้แจ๊สคนหนึ่งที่ หาเงินหากิน เท่านั้นเองแต่มันเสือกมาบินบนเนี้ย เท่านั้นแหละ ครับ
แล้วทุกวันนี้พี่ยังเป็นผู้ให้กับทุกคนไหมคะ
อะไรฮะ
ยังเป็นพ่อให้กับทุกคนอยู่
ทุกวันนี้เป็นผู้ให้ทุกคนไหมในความรู้สึกหรือว่าเลือกให้เป็นแค่เฉพาะ
บางวัน ก็ทุกคนแหละ แต่ว่า อย่างผม กับแฟนอะไรเงี้ย ก็ในเมื่อคุณไม่อยากให้กูยุ่งกูไม่ยุ่งไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่ง
อืม
เขาว่าเขาก็โตแล้วเขาก็ก็อย่าบอกผมก็พูดคำเดิมเขามีลูกมีเต้าแล้วก็ก็ตามนั้น
อ่า
แต่ถามว่าถ้ามามึงกูยังโกรธมึงอยู่หรือว่ามึงยังโกรธกูอยู่ก็ก็ มันก็ตามนั้นน่ะ มันไม่มีหรอกครับอย่ามาพูดโลกสวยนะ ยังไงก็ลูก อย่า เนี่ยถ้าผมพูดมันก็ผิดอีกนะ
อ่า
แต่อันนี้สำหรับตัวผมไง
อ่า
มันไม่มีหรอกครับ ยังไงก็ลูก ไอ้หลานเราทิ้งอ่ะก็ไม่ได้ทิ้งแต่ทีเดียวหรอก
อ่า พี่แจ๊คคะแล้วถ้าวันนี้ว่าเขาเข้าที่มาว่าการแจ๊คต้องพักผ่อน
ไม่รู้ผมว่าเขาต้องดูแลตัวเองนะเพราะตอนผมมีเขาผมก็ดูแลตัวผมเอง ผมดูแลแม่ดูแลพ่อด้วยนู่นนี่นั่นหรือว่า ก็อย่าพูดผมขอพูดคำเดิมนะผมพูดอาจจะผิดในสายตาใครนะแต่ผมพูด จากใจผมไม่ได้ประดิษฐ์คำพูดออกมาแค่นั้นเองพูดจากใจในตัวผมแล้วใครจะด่าก็ด่าไปเถอะไม่เป็นไรมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวผมเลย
อ่า อ่า
พี่แจ๊คก่อนสุดท้ายละสุดท้ายอยากให้เรื่องนี้จบอย่างไร
จริงๆ ครับ
สำหรับตัวพี่อ่ะ
ใช่ใช่
สำหรับพี่ล่ะ
หรืออยากให้ให้
หรือหรือว่าอยากให้เขาแบบสุดท้ายให้เขาไป
ไม่ต้องมีอะไรจบเลยพี่เป็นอย่างนี้
มาตั้งนาน
มานานแล้ว พี่แบกความรู้สึกทุกทุกคนมานานแล้วก็จะไปพูดคำเดิมถ้าจะพูดคำเดิม ก็มีให้ตังค์ให้เดือดร้อนมาทะเลาะกันก็ตามนี้ก็ก็ทะเลาะกันก็ก็ไปอยากขอโทษกลับมาพูดนี้ก็ไป
ก็คือเอาง่ายๆว่าเราอยู่ตรงนี้แหละเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ก็ไม่มี ไม่มีคำหวานอะไรพูดให้นะก็ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะใคร ผมไม่ใช่แค่คนอื่นนะว่า มันไม่ดีกับผมแล้วผมไม่ดีต่อ แม้กระทั่งครอบครัวผม ก็ก็เหมือนกันแต่อาจจะมีความรู้มารวยมากกว่านี้เนี่ยพูดยาวเลย
โอเคขอบคุณครับพี่แจ๊ค
ขอบคุณครับ
พี่แจ๊คค่ะพี่แจ๊คนะ
ครับนะพี่แจ๊คนะ
ค่ะ